พระเอกดังลูกหนึ่งเขียนจากหัวใจ ถามจ่ายภาษีเพื่ออะไร ในเมื่อพึ่งพาใครไม่ได้ ก่อนหน้านี้คุณพ่อลูกหนึ่ง ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ออกมาเขียนเล่าความในใจถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศ เห็นแล้วอดสงสารลูกสาวน้องเนล่า ที่จะต้องโตมาในสังคมแย่ๆแบบนี้ จึงคิดที่จะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ต่างประเทศล่าสุดพระเอกหนุ่มก็ได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมส่วนตัว เขียนข้อความอีกครั้ง โดยระบุว่าอยากให้ลูกเรียนที่ดีๆ ก็ต้องให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือโรงเรียนเอกชน อยากได้วัคซีนดีๆที่มีประสิทธิภาพก็ต้องซื้อเอง แล้วเราจะจ่ายภาษีไปเพื่ออะไรกัน ในเมื่อพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองแบบนี้ สงสารคนที่ไม่มีทางเลือก คนหาเช้ากินค่ำ ต้องรอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนกันเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com